Toyota ยังไม่ยอมแพ้ โชว์ไอเทมเด็ด กระบอกไฮโดรเจนสามารถถอดเปลี่ยนได้ เป็นที่ทราบกันดีว่า Toyota นั้นมีโปรเจกต์เกี่ยวกับการพยายามดึงพลังงานไฮโดรเจนมาใช้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นขุมพลัง fuel cell hydrogen ในรถยนต์ toyota mirai ซึ่งพัฒนามาเป็นเจเนอเรชันที่สองแล้ว การพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ใช้ไฮโดรเจนเหลวในการจุดระเบิดแทนน้ำมันเชื้อเพลิงฟอสซิล โดยเครื่องยนต์ดังกล่าวนั้นถูกทดสอบใน Toyota Corolla Sport ซึ่งเป็นรถแข่งที่ทาง Toyota ใช้แข่งขันแบบมาราธอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในรายการ Super Taikyu Series ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ล่าสุดทางค่ายได้เปิดตัวไอเทมใหม่อย่างกระบอกเก็บไฮโดรเจนที่สามารถถอดเปลี่ยนได้โดย Toyota มีแนวความเชื่อที่หนักแน่นว่าพลังงานไฮโดรเจนนั้นคือพลังงานแห่งอนาคต สามารถผลิตได้จากหลายแหล่งจากธรรมชาติ สามารถเคลื่อนย้ายและจัดเก็บได้ง่าย ซึ่งในจุดนี้เราไม่ค่อยมั่นใจนักว่าง่ายจริงหรือไม่ เนื่องจากต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการเก็บและคงสภาพของอนุภาคไฮโดรเจน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไฮโดรเจนนั้นเป็นหนึ่งในพลังงานที่ไม่มีการปล่อยคาร์บอนสู่อากาศ เช่นเดียวกับพลังงานไฟฟ้า และด้วยคุณสมบัติดังกล่าวนั้น Toyota จึงมีความพยายามที่จะพัฒนาหาทางดึงไฮโดรเจนมาใช้ให้มีความง่ายและสะดวก จนกลายมาเป็นกระบอกเก็บไฮโดรเจนที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ โดยหลักการนั้นที่ Toyota Woven City ไฮโดรเจนจะถูกบรรจุในกระบอกย่อย จากนั้นจะถูกขนส่งไปยังจุดต่างๆ เช่นที่พักอาศัย นอกจากนั้นยังมีทางเลือกที่หลากหลายสำหรับการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการให้พลังงานแก่บ้านเรือน ยานพาหนะ และเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อป้อนให้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ และด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัด กระบอกไฮโดรเจนสามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกที่ ซึ่งในจุดนี้จะเหมาะสมอย่างมากเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นจนไม่สามารถส่งกระแสไฟฟ้าและก๊าซได้ โดย Toyota ประมาณการไว้ว่าไฮโดรเจนหนึ่งกระบอกนั้นสามารถจ่ายพลังงานให้กับไมโครเวฟที่ใช้ในครัวเรือนทั่วไปได้ราว สามถึงสี่ ชั่วโมง โดยหนึ่งกระบอกนั้นมีน้ำหนักประมาณ สิบเอ็ด ปอนด์หรือราว ห้า กิโลกรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักที่แม่บ้านสามารถเคลื่อนย้ายได้เองโดยไม่ลำบากมากนัก และหากใครยังนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึงการเปลี่ยนถังแก๊สในบ้านเรา แต่มีน้ำหนักที่น้อยกว่ามากนั่นเอง อย่างไรก็ตาม Toyota เองยอมรับว่าไฮโดรเจนส่วนใหญ่ในปัจจุบันนั้นสร้างขึ้นจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งแน่นอนว่ายังมีขั้นตอนที่ต้องปล่อยมลพิษสู่อากาศอยู่ เช่นเดียวกับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ แต่ Toyota เชื่อว่าในอนาคตไฮโดรเจนจะสามารถผลิตได้โดยการปล่อยคาร์บอนต่ำมาก โดยใช้เทคนิคขั้นสูง ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าความพยายามในการผลักดันใช้พลังงาน hydrogen ของ Toyota นั้นจะได้รับการตอบรับมากแค่ไหนในยุคที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับโครงข่ายไฟฟ้าและแบตเตอรี่มากกว่า เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงสำหรับแนวความคิดของ Toyota มีความน่าสนใจหรือไม่ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ